เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Mazda สาม คันนี้เปลี่ยนสายน้ำยาแอร์สองเส้นนะคะ แล้วก็มีฝังปลอกคอคอมนะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Mazda สาม คันนี้นะคะ เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์นะคะ น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ เก้า องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบ องศานะคะ หลักๆนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนสายน้ำยาแอร์สองเส้นนะคะ ก็คือสายกลางแล้วก็ตัวสายใหญ่ด้านในตรงนี้นะคะ ที่รั่วนะคะ เราก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวคอมแอร์นะคะ ที่มีเสียงดังมานะคะ เราก็ถอดออกมานะคะ คว่ำถ่ายน้ำมันคอมนะคะ แล้วก็ฝังปลอกคอคอมใหม่นะคะ ตัวชุดคลัตช์นะคะ แล้วก็ปัดหน้าเจียจาน แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนใหม่เรียบร้อยนะคะ ตัวคอมแอร์เราก็เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็มีเปลี่ยน dryer นะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยน expansion valve ที่อยู่ภายในรถนะคะ แล้วก็ลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่ถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเร่งเครื่องดูนะคะ ตอนนี้เราถอยรถออกมาจอด test กันกลางแดดนะคะ เดี๋ยวเราลองเร่งเครื่องดูนะคะ เร่งเครื่องค่ะ ด้านค่าความร้อนปกติเลยนะคะ จากที่เมื่อเช้าขนาดเราเปิดฝากระโปรง test ก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะคะ คอมทำงานค่ะ คอมตัดนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ รถ Mazda สาม นะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพน้ำที่ออกมานะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถขนาดเดินเบานะคะ อยู่ที่ แปด องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศานะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว สองห้าห้าสองเก้าสาม นะคะ หรือ สองแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรนะคะ ชุดอะไหล่เก่าของรถ Mazda สาม หนึ่งจุดหก นะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวสายน้ำยาแอร์ที่รั่วนะคะ สองเส้นนะคะ ก็คือสายกลางกับสายใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีตัวลูกยางโอลิงนะคะ ตัวลูกยางโอลิงนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ดูได้ยากนะคะ ว่ารั่วหรือไม่รั่วนะคะ ดูได้ค่อนข้างยากนะคะ บางคันนะคะก็ถ้ามีฟองน้ำนะคะ ก็ลองก้มลงไปจับฟองน้ำดูนะคะ ถ้ามันชื้นๆเปียกๆเหมือนน้ำมันนะคะ ก็อาจจะเป็นตัวโอลิงรั่วนะคะ เราก็มีถอดคอมออกมา คว่ำถ่ายน้ำมันคอมนะคะ แล้วก็ปัดหน้าเปลี่ยนลูกปืนนะคะ แล้วก็เจออีกหนึ่งอย่างก็คือตัวคอคอมสึกนะคะ แล้วก็จะมีตัวไดเออร์นะคะ ตัวนี้เป็นไดเออร์ตั้งแต่ติดรถนะคะ สติกเกอร์ดำนะคะ ตัวนี้เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น โลนะคะ คันนี้วิ่งมาแล้ว สองแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเมตรนะคะ แล้วก็จะมี expansion valve นะคะ ตัวนี้จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ หกหมื่น โลนะคะ สังเกตตรงแกนด้านในของตัวเก่านะคะ ก็จะเริ่มดำแล้วนะคะ ทำให้การไหลเวียนหรือว่าการฉีดน้ำยาแอร์ได้ไม่แม่นยำนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยดีนะคะ ส่วนตัวใหม่นะคะ จะใสแบบนี้นะคะ ทำให้การฉีดน้ำยาแม่นยำนะคะ อย่ารอให้อะไหล่หมดอายุแล้วค่อยซ่อมนะคะ หรือว่าหน้าร้อนนะคะ ตัวคอมแอร์นะคะ ก็จะใช้งานหนักกว่าเดิมนะคะ ก็อาจจะทำให้ตัวคอมล็อกนะคะ ตัวคอมนะคะ ก็จะอยู่ใน rate ราคาหมื่นกว่าหรือพันกว่านะคะ อยู่ที่ตัวคอมนะคะ แล้วก็ตัวที่ลูกค้าเลือกนะคะ ว่าเป็นอะไหล่มาตรฐานหรือว่ายังไงนะคะ แล้วก็ rate ราคาซ่อมนะคะ ก็จะมีหลาย rate นะคะ อยู่ที่ พันถึงหนึ่งหมื่นนะคะ หรือว่าหมื่นต้นๆนะคะ ราคาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นชุดอะไหล่เก่าของรถ Mazda สาม หนึ่งจุดหก ค่ะ รถ Mazda สาม นะคะ เข้ามาด้วยอาการ คอมแอร์มีเสียงดังนะคะ อุณหภูมิภายในรถนะคะ ก็อยู่ที่ เก้า องศานะคะ อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศานะคะ ค่ะ ปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์คอมมีเสียงดังชัดเจนนะคะ เร่งเครื่องค่ะ เร่งเครื่องแล้วเสียงคอมแอร์เงียบนะคะ นี่เราเปิดฝากระโปรง test นะคะ ค่าความร้อนก็ขึ้นมาที่ สองร้อยห้าสิบ เลยนะคะ ปิดแอร์คอมเงียบนะคะ ที่เราเห็นภายนอกตอนนี้นะคะ ก็จะมีสายกลางแล้วก็ตัวสายใหญ่นะคะ ที่รั่วนะคะ มีคราบน้ำมันแบบชัดเจนนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว สองห้าห้าสองเก้าสอง นะคะ หรือ สองแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้เราเจอปัญหาอีกหนึ่งอย่างนะคะ ของรถ Mazda สาม นะคะ ก็คือตัวมูเล่นะคะ โยกแบบนี้เลยนะคะ ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Mazda สาม นะคะ คอมแอร์ของรถ Mazda สาม นะคะ ตัวมูเล่นะคะ จะโยกแบบนี้เลยนะคะ โดยปกติแล้วจะต้องไม่โยกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องฝังปลอกคอคอมใหม่นะคะ เพราะว่าตัวปลอกคอคอมนะคะ ก็เริ่มสึกแล้วนะคะ ทำให้ตัวมูเล่นะคะ หลวมนะคะ จากที่เราถอดอะไหล่ออกมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอะไหล่กันค่ะ เซตอะไหล่ของรถ Mazda สาม นะคะ คันนี้วิ่งมาแล้ว สองแสนห้าหมื่น กว่ากิโลนะคะ หลักๆเลยก็จะเป็นชุดสายน้ำยาแอร์นะคะ ก็จะเป็นชุดสายน้ำยาแอร์ที่รั่วนะคะสองเส้นนะคะ มีคราบน้ำมันชัดเจนนะคะ นี่นะคะก็เป็นคราบน้ำมันชัดเจนนะคะ ตรงข้อต่อตรงนี้ก็จะมีคราบน้ำมันชัดเจนนะคะ นี่นะคะ สายน้ำยาแอร์ที่เป็นท่อยางนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนสองเส้นนะคะ ก็จะเป็นสายเข้าคอมออกคอมนะคะ ตัวลูกยางโอลิงนะคะ ก็เริ่มหมดสภาพแล้วนะคะ ตามข้อต่อต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ ทุกจุดที่เราถอดซ่อมอะไหล่นะคะ นี่ก็จะเป็นสายน้ำยาแอร์ใหม่นะคะสองเส้นนะคะ ตัวคอมแอร์นะคะที่มีเสียงดังนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายน้ำมันคอมออกมานะคะ แล้วก็ ดูน้ำมันคอมประเมินน้ำมันคอมนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันคอมใหม่นะคะ แล้วก็ตัวปลอกคอคอมนะคะ เริ่มสึกนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ฝังปลอกคอคอมใหม่นะคะ นี่นะคะ ตัวมูเล่นะคะ โยกได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวชุดคลัตช์นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ปัดหน้าแปลนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัว ลูกปืนใหม่นะคะ ตัวไดเออร์นะคะ ก็จะเป็นตัวตั้งแต่ติดรถเลยนะคะ สติกเกอร์สีดำตรงนี้นะคะล็อตแรกนะคะ ส่วนล็อตที่สองนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ เราก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของ Mazda นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ เราก็จะมีตัวลูกยางโอลิงนะคะ ที่เปลี่ยนตามข้อต่อที่ถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ นี่ก็จะเป็นเซตอะไหล่ที่เราจัดให้ในงานซ่อมครั้งนี้ของรถ Mazda สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำมันคอมภายในคอมกันนะคะ ไม่มีน้ำมันคอมออกมาเลยนะคะ ตัวรถ Mazda สามนะคะ หลายๆคันนะคะ ก็จะมีจุดอ่อนตรงวาล์วนะคะ หรือว่าตัวโอลิงวาล์วนะคะ คันนี้ก็จะมาแบบมีคราบนะคะ บางคันนะคะ ถึงขั้นว่าตัวฟองน้ำเปียกหมดเลยนะคะ แนะนำนะคะ เปลี่ยนตัว expansion valve นะคะ ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ หกหมื่น โลนะคะ คันนี้ก็วิ่งมาแล้ว สองแสนห้าหมื่น กว่ากิโลนะคะ วันนี้นะคะ ตัวลูกยางโอลิงสี่ตัวนี้นะคะ เริ่มหมดอายุการใช้งานแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Mazda สามนะคะ ฝังปลอกคอคอมใหม่เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ฝังปลอกปลอกคอคอมใหม่เรียบร้อยนะคะ คันนี้ดีนะคะ ที่ภายในนะคะ ไม่แฉะนะคะ เป็นบางคันนะคะ ภายในแฉะเลยนะคะ สภาพเสื้อคอมนะคะ ก็ยังไม่มีคราบนะคะ ยังแห้งสนิทอยู่นะคะ ตัวมูเล่นะคะ เราก็ปัดหน้าเจียจานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลูกปืนเก่านะคะ ของลูกค้านะคะ เดี๋ยวจะได้ประกอบชุดคลัตช์นะคะ แล้วก็เติมน้ำมันคอมใหม่นะคะ คอมแอร์ของรถ Mazda สาม นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ ตัวน้ำมันคอมก็จะมี ยู วี นะคะ แล้วก็เราก็ฝังปลอกคอคอมใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เติมน้ำมันคอมใหม่นะคะ รถ Mazda สาม นะคะ ประกอบชุดคลัตช์เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฝังปลอกคอคอมใหม่เรียบร้อยนะคะ ตัวชุดคลัตช์นะคะ เราก็ปาดหน้าเจียจาน แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนใหม่เรียบร้อย ในส่วนของตัวคอมแอร์ แล้วก็เติมน้ำมันคอมใหม่เรียบร้อยนะคะ ฝังปลอกคอคอมใหม่นะคะ ตัวมูเล่นะคะ ก็ไม่ขยับแล้วนะคะ ไม่เหมือนตอนแรกที่มานะคะ รถ Mazda สาม นะคะ ภายในรถนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนวาล์วใหม่ แล้วก็ตัวลูกยางโอริงใหม่สี่ตัวเรียบร้อยนะคะ รถ Mazda สาม นะคะ ดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในรถให้นะคะ หลังจากที่เราจัดการเปลี่ยนตัว expansion valve แล้วก็ตัวลูกยางโอริงสี่ตัวนะคะ รถ Mazda สาม นะคะ เป่าฝุ่นแผงหม้อน้ำให้นะคะ